ถ้ามีติ่งก้อนเนื้อเกินอย่างนี้ครับ มีโอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นติ่งปลิ้นเกิดจากตัวตัดนะครับพวกนี้ครับเห็นไหม เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับบล็อกนิยมพอขีด เหรียญจะต้องเป็นเหมือนแอ่งกระทะครับ slope ลงไปขอบจะตั้งเนินสูง แล้วจะค่อยๆ slope ลงมาเหมือนแอ่งกระทะทุกเหรียญนะครับ เราจะสังเกตเห็นกระแสเสี้ยนนะครับ วิ่งไปชนขอบเห็นไหมครับ เสี้ยนคมๆวิ่งไปชนขอบ สาเหตุที่เรียกว่าบล็อกนิยมพอขีด เพราะว่าตัวพอสำเภาครับมีเส้นวิ่งแตกออกมาคมๆ เส้นวิ่งแตกออกมาคมๆ ผมจะเป็นลักษณะเหมือนเส้นวงเดือนครับ วงเดือนตรงบริเวณศีรษะตรงนี้ ตัวอุตรงนี้ครับ จะมีเส้นวิ่งแตกคมๆ มีเส้นแตกออกไปคมๆ และมีเส้นบางๆครับ วิ่งออกมา ด้านหน้าสระอิจะแตกเป็นสองแฉกนะครับนะ ด้านหน้าแตกเป็นปากตะขาบสองแฉก พลิกด้านหลังมาคำว่าระยองครับ มีจุดเล็กๆครับ ตรงเหนือคำว่าระยองนะครับ จุดกลมๆเล็กๆ คมๆนะครับนะ ตามพื้นเหรียญด้านหลังครับ ก็จะเป็นเสี้ยนนะครับ วิ่งกระจาย เป็นเส้นกระแสวิ่งคมๆเลยครับ ถ้ามีติ่งก้อนเนื้อเกินอย่างนี้ครับ มีโอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นติ่งปลิ้นเกิดจากตัวตัดนะครับพวกนี้ครับเห็นไหม เหรียญทุกเหรียญจะต้องเป็นห่วงเชื่อมนะครับ โดยใช้น้ำประสานเงิน ก็จะเห็นเป็นลักษณะเชื่อม พลิกขอบซ้ายมาจะเป็นตัดแบบครึ่งหนึ่งฉีกขาดไป ครึ่งหนึ่งฉีกขาด ยินดีรับเช่านะครับนะ หลักหมื่นนะครับ หลายๆหมื่น